วันนี้ค่ะเราจะลองมาทำนะคะโมเดลแบบของตัวเอง เห็นแบบ detail ดีเนาะคือเห็น
อืม
detail บนลิ้นได้ด้วยอะ
ถ้าถ่ายคนมันจะอยู่ที่ 8 วินาที
ใช้แค่8 วิเองเหรอฮะ
ได้เรามาเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอคะ8 วินาที แกะแล้วนะ ว้า
เอ้ย
วเป็นไง เฮ้ยทำไมจมูกเราดูมีดั้งได้ขนาดนี้
เฮ้ยซอฟดูหล่ออะ
จูจ้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันนอกบ้านกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะเดินทางมาแบบ มันไม่ได้เกี่ยวกับอาร์ททอยมากนะ เอาจริงๆแล้วอะเกี่ยวไหมแต่
เกือบจะเกี่ยวแล้วกันเป็น category คล้ายๆกัน
เกือบจะเกี่ยวแล้วกัน คล้ายๆ เอาส่วนที่ไม่คล้ายก่อนอะไรมันไม่คล้ายบ้าง
ราคา
หรอ
น่าจะต้องไม่คล้ายแน่นอน
ราคาไม่คล้ายกรรมวิธีไม่คล้ายแล้วก็ความเฉพาะพิเศษเนี่ยไม่คล้ายกันเลย
กำมือ
เพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะลองมาทำนะคะโมเดลแบบของตัวเอง หมายถึงแบบทำตัวเองแบบเนี่ยทั้งตัวเนี่ย
คือไม่ได้ปั้นเองนะ
เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำโลกกว่านั้นมากๆนะคะ
ยิงโฮโลแกรม3มิติล้ำๆไปเลย
ค่ะแล้วก็กำลังเป็นเทรนด์ฮิตในช่วงนี้ที่กำลังเริ่มเป็นกระแสและได้รับความนิยมด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะพาทุกคนนะคะ
ครับ
มากันที่นี่ที่มีพรีเมียม
อยู่ที่โครงการ JSP Place 4 นะครับ
โอเค
ไปที่ 5 จะไม่เจอนะ
ไปที่ 3 ก็ไม่เจอด้วยนะ ต้อง JSP Place 4 นะคะ มาที่มีพรีเมียมแล้วเราก็ยืนอยู่ด้านหน้าตึกแล้ว แต่มาถึงด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดใครขับรถมาเนาะเราก็จะงงว่าไม่เจอคำว่ามีพรีเมียม แต่ถ้าเกิดเราเจอป้ายนี้ค่ะ ป้ายนี้
DeFi
คือคุณมาถูกที่แล้วนะคะเรานัดเขาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลย
ถ้าวันไหนป้ายไม่เปิดไฟแปลว่ามาผิด
อันนี้เธอถามเขาแล้วเธอต้องติ๊งต่องก่อนก็นี่ไงเรามาถึงแล้วเราต้องแบบเฮ้ยเราได้ออกทีวีด้วยอ่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ลิง
ฮัลโหล YouTube อ้าว
อ้าว
ซอฟทำอะไร
ลิงไม่ชอบคอมพิวเตอร์
เราต้องเข้าไปยังไง เอ๊ะ ที่ประตูก็มีกิ่งนี่ โอเค
คนกำลังจะขับกลายเป็นลิง
โอ้
เนี่ยที่มาแล้ว
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะ มาตามนัดนะคะ
ขออนุญาต
เราอยู่กันที่มีพรีเมียมแล้วนะคะคือจะบอกว่าจริงๆ
ใช่
ถ้าเรามาที่เนี่ยเราก็จะสามารถทำโมเดลตัวเป็นๆเราได้ หรือถ้าใครสมมติว่าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ เขาก็จะมีบริการเวอร์ชั่นที่เราส่งมาแต่รูปก็ได้ แล้วเขาทำได้แบบเวอร์ชั่นหัว
อ๋อ
แล้วก็เลือกเสื้อผ้าจากทางร้านได้ด้วย นี่ไงเธอที่เราอยากทำ ว้าว เธอนอกจากโมเดลเป็นตัวตัวได้เนี่ยนะ
ครับ
เขามีเวอร์ชันเป็นแบบเป็นคริสตัลแบบนี้ได้ด้วย
อ๋อเนี่ย
เห็นเขาว่าใช้เทคโนโลยีในการเก็บภาพไปเหมือนกันเลย แต่วันนี้สงสัยมากและสนใจมากว่าแบบมันคืออะไรเนี่ยในนั้นนะถ้ามาดูดีๆ คือมันดูแบบ
ขออนุญาตนะครับอาจจะเป็นหน้าคนอื่น
อาจจะเป็นหน้าคนอื่นๆนะคะ มีความสูงหลายแบบด้วยนะ
เออใช่นี่
ถือถ้าใครอยากทำเป็นของขวัญนี่ไงเวอร์ชันส่งมาแต่รูปนะคะแล้วก็คือ body ด้านล่างเนี่ยทางร้านเขามีเป็น option ให้ใช่
อ๋อ preset เหรอ อ๋อเป็นเซต preset
นี่มีหลายชุดด้วยนะ
อ๋อชุดข้าราชการ
ชุดแบบสูทก็มีนะ
โอ้ยเท่
อ๋อเฮ้ยอย่างนี้เราก็แบบไม่ต้องลดความอ้วนด้วยตัวเองแล้วดิ
เอา
ส่งมาแต่หน้าไงเราก็ผอมเลย
อ๋อ
เราถามทางพี่ทางร้านไหมเขาอาจจะบอกได้ว่าแบบมันเป็นยังไงบ้าง
เออ ใช่
เราอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วยนะคะที่ดูแลเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตื่นเต้นมากเลยบอกก่อนซอฟเป็นคนติดต่อขอเขามาเองนะเนี่ยเพราะเราอยากทำโมเดลตัวเองจริงๆมันมีโมเดลแบบไหนยังไงบ้างอะคะ
ครับ
คือโมเดลของเราจะมี 2 แบบนะคะ จะเป็น Real Me กับ Give Me Real Me ก็คือการที่เข้ามาสแกนที่บริษัทเราโดยเครื่องที่เราคิดค้นขึ้นมาเรียกว่า
อืม
T5 ค่ะ เป็นการสแกนรอบตัวเราที่อยู่นิ่งๆ จะมีกล้องสแกนเรารอบตัวเลย
โอ
ใช่ ส่วน
้
Give Me จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่สามารถเข้ามาทำที่นี่ได้ อยากทำเป็นของขวัญของฝากก็ส่งรูปมาได้ แต่ว่าจะทำให้แค่ท่อนหัวท่อนตัวจะเป็นเสื้อผ้าของทางร้านค่ะ
อ่า
อันนี้ขอถามเผื่อในเคสที่เรามาเองไม่ได้ส่งรูปมาเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงว่าดั้งเราโด่งแค่ไหนนะอย่างเงี้ยเราจะแบบแอบดันงัดได้ไหม
บางท่านอาจจะบอกเอ้ยส่งแค่ภาพน่าจะแบนหรือเปล่าแต่ว่าเรามีโปรแกรม
ใช่
3D ของเราที่สามารถมองเห็นได้เลย ถ้ามองจากรูปต้นแบบเราจะมีความเห็นจมูกเห็นปากเห็นหน้าเราเนี่ยแค่รูปด้านหน้าด้านเดียวก็เดาได้
หรอ ก็คือแบบมันไม่ใช่เป็นแบบสำเร็จรูปที่เราแค่ปริ้นหน้าคนลงไปด้วยเราสามารถคำนวณสัดส่วนหน้าเขาได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะโดยจากรูปของลูกค้าคือความชัดของลูกค้ามีผลต่อโมเดล
โอ้โห
โอ้ อุ้ยอันนี้ Amazing มากเลยเพราะว่าเมื่อกี้ตอนแอบมองนะคือขนาดส่งมาแต่รูปอะซอฟสงสัยมากว่าหน้าแต่ละคนสัดส่วนดูเป็นตัวเองมากๆมันไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบ preset อะนึกออกไหมทุกคน
เอออืม
แค่
ให้ดูแบบตัวอย่างแบบที่แบบทำจากรูปเนาะ
แค่รูปเดียวเขารู้ได้แล้วนะ
อันนี้คือแค่รูปค่ะ อันนี้คือทำจากรูป
โอ้ยพี่ทอม
เฮ้ย พี่ทอม อยากดั้งโด่งแบบพี่ทอม
อืม
ทำไมเราเป็นอะไรกับดั้งไม่มันสำคัญในโมเดลเราจะสวย
ใช่ใช่
แต่
ไง
ใช่
บางลูกค้าจะให้หน้าแบนหรือเปล่าอันนี้ก็ทำ
มันต้อง
ใช่จมูกเป็นหน้าต่างของหัวใจ
จากรูป อันนี้ทำจากรูปเลยค่ะ
อุ้ยนี่ทำจากรูปเหมือนกัน
โอ้
แล้วทรงโค้งกะโหลกใดๆก็คือก็วิเคราะห์จากรูป
ก็คือ ใช่ด้วยโปรแกรมของเรา
โอ้โห
โอ้เรียกว่าล้ำยุคไปอีก
ถ้าเราส่งรูปแมวมาได้ไหมคะ
เรารับทำเฉพาะคนก่อนค่ะ
ณปัจจุบันรับเฉพาะคนแต่ถ้าเราอุ้มแมวมาด้วย
อ่า
ยินดีเลยค่ะ
ได้
ได้เลยได้
เหรอคะมีตัวอย่างอุ้ย
ไปนี่ไง
โอ้โห
อันนี้คือจะพาน้องมาเลย
มาน้องมาเลยถ้าดู
อ้าว
ใช่
หน้าน้องแมวคนนี้คือเราเห็นเลยนะว่าเขาอยู่ข้างหลัง
ไหนนะ โอ้โห
ส่องเลยนี่
หน้าบึ้งตึงเนี่ย
หน้าแบบจริงจังมากอุ้ยมองมุ้ยเหมือนมะลิเลยอะ
น่าจริง
มะลิ
เห็นเลยว่าลายขนของเขาเป็นยังไงจะประมาณนี้
โอ้โหสุดยอดเลย
ใช่จะประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่า
ถ้าเป็นระบบถ่ายสัตว์อะค่ะมันจะเร็วกว่าระบบถ่ายคนถ้าถ่ายคนมันจะอยู่ที่8วินาทีถ้าเป็นถ่ายสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่1 2เสร็จมันจะเร็วกว่า
อืม
จริงๆตกใจตั้งแต่8 วิว่ามันจะเร็วมากนะ8 วิ
ใช่
ใช่ใช้แค่8 วิเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะอยู่ในเครื่อง8วินาที
ประมาณ 8
ได้เรามาเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอคะ8 วินาทีแต่ถ้าเกิดเราอุ้มสัตว์เลี้ยงเหลือ2
ใช่
วินาทีเสร็จเลย
ใช่ เพราะว่าสัตว์มันก็จะมีความดุกดิก
ยังไม่ทันเซ็ต
อ๋อ
ดุกดิกเราก็เลยปรับให้มัน fast ขึ้น
<laughs> ไม่งั้นเราจะเห็นแมวแบบมี speed shutter เนี่ย
หน้าจะกลายเป็นมีมอะ
ตัวแบบอยู่
ใช่
หน้ามัน
ใช่ใช่ใช่เจ๋งมากเลยถ้าใครแบบว่าอยากบันทึก
ค่ะ
moment memory ของขวัญของพิเศษนะเราว่ามันมี
อ๋อ
value มากๆเลยนะ
จริง
ใช่ไหมคะ
บันทึกความทรงจำ
ใช่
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 ค่ะ
น่าจะอุ้มแมวมา5 ตัว
ไว้พามาใหม่ไหม
ไว้ภาพมาใหม่
ได้เลยยินดีเลยค่ะ
อ่า
แล้วตัวพวกนี้ที่เราเห็นกันคือเขาทำมาจากอะไร
เป็นวัสดุเรซินค่ะ พิมพ์ผ่านเครื่องพิมพ์3มิติระบบ UV ค่ะตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกนะคะ
อยู่
มันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าพลาสติกทั่วไป ปกติเครื่องพิมพ์3มิติระบบเรซินนะคะ เมื่อก่อนมันจะลงสีได้แบบแค่สี solid เนาะเป็นสีเนื้อสีดำสีขาว
ค่ะ
แต่ว่าเครื่องพิมพ์ตัวนี้คือมันลงสีแบบนี้เลยคือพิมพ์ออกมาปุ๊บออก้สีแบบนี้เลยค่ะ
โอ
ไม่ได้ลงสีข้างนอก
ว้าวสุดยอดนี่คือเรซินนะคะไม่ใช่พลาสติกเนาะแล้วสีมันจะซีดลงไหมคะ
อื ม
อนาคตถ้าเป็นปีมีโอกาสซีดถ้าโดนแดดจัดๆนะคะ
ถ้าโดนแดดจัดๆเนาะแต่ถ้าแบบตั้งโชว์ในแสงไฟโต๊ะทำงานในร่มที่ไม่ได้โดนแดดเลียก็น่าจะไม่มีปัญหา
ไม่ซีดค่ะ
อืม
โอ้ยเยี่ยมเลยค่ะดู detail ตรงนี้นี่แบบน้องยืดกระโปรงแล้วคือเห็นแบบ detail ดีเนาะ
อืมรอยยับของเสื้อรอยยับของผ้านะ
ใช่ดูดิ detail ยันแบบสายที่มันผูกเสื้อข้างหลังอะสายที่ผูกเสื้อข้างหลัง
อืม
เนี่ยอย่างพี่ท่านนี้ไม่กล้าถ่ายใกล้ด้วยกลัวไม่รู้ติด PDPA ไหมเนาะคือจะบอกว่าเห็นยันรอยลิ้นอะ
รอย
ที่เขาแลบลิ้นแบบเล่อย่างเงี้ย
รอยลิ้นเหรอ
คือเห็น detail บนลิ้นได้ด้วยอะโอ้โหลายเสื้อผ้าก็เท่เนาะถือ prop ได้หมดเลย
ที่มีพี่จอมขวัญด้วย
อุ้ยไหนมีพี่จอมขวัญด้วย
อันนี้ของ
เออนี่
อุ้ยน่ารัก
อันนี้แกมาสแกนที่นี่แหละ
อ๋อ
จำกัดไหมคะว่า prop เนี่ยได้เล็กใหญ่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เกินฐานที่เราให้ถ่ายอะค่ะ
ข้างในจะมีฐานอยู่ความกว้างก็คือห้ามเกินฐาน
ใช่จะมี center
อ๋อขออนุญาตดูได้ไหม
ไปได้เลยค่ะ
คะนี่คือเครื่องที่เดี๋ยวเราจะมายืนกัน8 วินาทีเท่านั้น
ครับคือกลมๆนี้เลย
ใช่ค่ะจะเป็นเครื่องที่ทาง้เราพัฒนาขึ้นมา
โอ
ส่วนลิขสิทธิ์เป็นของเราเลยค่ะ
โอ้โห
โหเป็นลิขสิทธิ์ของที่นี่เลย
โอ้โห
ใช่
เท่านั้นโดยเฉพาะนะคะ
เป็นเครื่องสแกนเนอร์3มิติค่ะ เรียกว่าเครื่อง Define 100 ใช้ระบบ Photogrammetry ก็คือใช้กล้องมันจะมีกล้อง100ตัว360องศาเนี้ยถ่ายรูปพร้อมกัน
โอ้
แล้วก็ map เอารูปอะค่ะ map ออกมาเป็นไฟล์3มิติขึ้นมา
โห
ใช่ค่ะหลักการเดียวกับเครื่องสแกนเนอร์
แต่สแกนพร้อมกันแบบปุ๊บทีเดียวซึ่งที่บอกว่าห้ามเกินแค่หมายถึงว่าแค่
อ๋อ
ตรงไหนใช่
area
area ตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อแทนคือ
ยังเกินสี่เหลี่ยมนี้ได้อยู่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ต้องยืนอย่างนี้
กล้องมันจะไม่รับมันจะ gen ไม่ได้จะมีปัญหาตอนการ
อ๋อมันจะ
gen กล้องมันจะถ่ายไม่ติด
อ๋อแต่ว่ามันมีข้อห้ามอยู่ใช่ไหมคะสำหรับใครที่สนใจจะมาทำแบบสแกนโมเดลตัวเองเนี่ยมีข้อห้ามอะไรบ้างคะถ้าอยากจะมาทำ
เอ๊ะ
ข้อแรกนะคะ เสื้อผ้าไม่โปร่งแสง แล้วก็ไม่สะท้อนแสงค่ะ อย่างแว่นตาไม่ได้ ถ้าเป็นเสื้อผ้าก็คือไม่ลูกไม้ ไม่ลายเยอะ
ไม่ลายเยอะไม่ลูก่ไม้ไม่โปร่งแสง
ใช ใช่ค่ะ สะท้อนแสงไม่ได้
อืม
นอกนั้นได้หมด แนะนำเป็นเสื้อผ้าสีสดๆจะสวยค่ะ
สีสดๆจะสวยแต่เสื้อขาวเสื้ออะไรได้
ใช่ ใช่ ใส่ได้ปกติใช่
อะอย่างสีส้ม
อืม
โอเค
อ่าได้
create ท่าก่อนคือเราโพสท่าได้
เออ
โพสท่าได้แค่จำกัดก็คืออย่าเกินฐานไม้ตรงนั้น
เมื่อสักครู่ซอเห็นบางโมเดลคือเขายืนกอดกันเป็นครอบครัวคือเขาไปยืนบนแท่งนั้นน่ะเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
เหมือนเกมพับกระดาษตอนเด็กๆเลยอะเธอ
ยืนดูนั้นให้ทุกคน
ทุกคนต้องบอกว่าโมเดลอันนี้เนี่ยไม่ได้รอรับได้ทันที
ต้อง
ใช
แต่ว่าใช้
่
โอ้
เวลาแค่8 วิในการถ่ายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่คะกว่าเราจะได้เห็นโมเดล
จริงๆ process งานอยู่ที่ประมาณ 5-7 วันค่ะ
5 ถึง 7 วันนะคะ
ใช่
อ๋อ
โอเคค่ะ
โอเคแนะนำท่ายืนนะคะเดี๋ยว
หลังจากที่เราคิดไม่ออกว่าโพสท่าอะไรดี
อันนี้จะเป็นท่า standard pose แรกนะคะก็คือยืนกอดอกยืนเท้าสะเอวแบบนี้เป็นท่า standard ก่อน2 act ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ท่าที่3ที่4เนี่ยอันนี้พี่ซอฟเลือกได้เลยว่าอยากทำท่าไหนจะ
อ๋อแสด
อ๋อ
ยกมืออะไรอย่างเงี้ยได้เป็นฟรีสไตล์
งว่าเราจะสแกนกันทั้งหมด
ประมาณ 3-4 แล้วมาเลือกกัน
อ๋อเลือกได้โอ
อ๋อ
ใช่เรามาเลือกกัน
เคค่อยยังชั่ว เมื่อกี้ที่นั่งเครียดกันอยู่ตั้งนานคือแบบ8 วิเท่านั้น
โอกาสมีแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ย
มันแบบฮึบหายใจหนึ่งทีอ่ะคือหนึ่ง act อ๋อมันมี option ได้ค่ะ
แล้วก็เลือกท่า
โอเค
pose ที่ดีที่สุดค่ะที่ชอบที่สุด
โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ครับสอบถามหน่อยครับถ้าสมมติเราไม่พอใจด้านหลังของเราเราสามารถให้พี่บิดให้หน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างนั้น
ได้ค่ะ retouch ได้
เฮ้ย
อุ้ยดีนะได้หนูสามารถแบบ
รีทัช
ได้ ต้องแจ้ง PD เขาก็จะเป็นคนดึงได้ค่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเหมือนตู้แบบ 3D อ่ะ
เฮ้ย
คือ ได้
เออซอฟอยากเป็นแบบนิกกี้มินาชไหม
แต่อย่าแกล้งเราดิ มาลุยเลยแล้วกันค่ะ
เฮ้ยเธอเอาเลยเหรอต้องมอง baby คนนั้น
น้องมองเบบีคนนั้น
โอเคเดี๋ยวเราไปจับข้างนอกนะ
โอเค
เจอกัน
โอเคค่ะพร้อมนะคะ มองกล้องไว้นะจะเริ่มถ่ายแล้วนะคะ ตื่นเต้น ดีค่ะนิ่งไว้ก่อนนะคะ ดีค่ะนิ่งไว้ก่อนค่ะ ดีค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขอท่าเดิมอีกรอบนะ
ตื่นเต้นมาก
นี่ก็เสร็จรอบหนึ่งแล้วเหรอฮะ
ใช่เสร็จรอบนึงแล้วค่ะ
เร็วมาก
แล้วไหม
เร็วมาก
ไวมากแต่ว่าไม่เคยรู้สึกแบบอยากกระพริบตาใน8 วิที่เร็วขนาดนี้ <laughs> ปกติก็ไม่ได้กระพริบตาบ่อยนะแต่พอแบบโดนบังคับว่า8 วิต้องแบบห้ามกระพริบอ่ะเธอจะรู้สึกตึงตาขึ้นมาทันทีเลย
เราเริ่มแสบแล้ว
ใช่
อันนี้คือที่ถาม
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นแบบนี้
มันก็จะเป็นแต่ละมุมแต่ละมุมแต่ละมุม
อ่ะอันนี้กล้องที่หน้าตรงสุดคือเราจะเก็บแบบตั้งแต่หัวจนเท้าเลย
อ๋อ
ใช่ประมาณนี้
ว้าว
โห
ประมาณนี้เลย
จดจริง
ใช่
สุดยอดเลยซอฟ
ๆโอ้โห แต่ว่ากล้องเขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะทุกคนคือเราเห็นเหมือนตัวเล็กๆแต่ว่าแบบความคมชัดสิ่งที่เก็บมาคือแบบรอยเปื้อนบนรองเท้าก็เก็บมา
งั้นเรารู้แล้วเราทำแค่สองท่าก็ได้จะได้ไม่เปลืองไฟ
เราจะได้ไม่เปลืองพื้นที่คอมเขาด้วย
ไม่เปลืองไฟพี่เขาใช่
เอ็นดูเลยไม่เปลืองไฟพี่เขา
<laughs> ถ้าหากว่าเราทำพี่เขาเปลือง
เปล่า
ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นน่ะ
เดี๋ยวเชิญต่อไปเลยนะคะ
ตาพี่ชาบค่ะ ชาบเข้าไปแล้วปรึ๊บ
เขาเห็นเราไหม
เห็นข้างนอกเขาเห็นเธอกันหมดเลย คือพอแบบเรารู้ว่ามันจะโดนแคปไปเลยอ่ะ มันจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองหลายจุดมาก แล้วกลัวแบบปกคอตรงหรือยังกระดุมเบี้ยวไหมอยู่ดีๆก็จะแบบ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะตัวเองไปหมดเลยใช่ อ่ะชาร์ปพร้อมไหม
โอเค พร้อมนะคะ มองกล้องระดับสายตานะ จะเริ่มถ่ายแล้วนะคะ 3 2 1 นิ่งค่ะ นิ่งไว้ก่อนนะ นิ่งไว้ก่อนค่ะ ค่ะ นิ่งไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขอท่าเริ่มอีกรอบนะ
ลืมหายใจเหมือนกัน
ใช่ไหมเธอเขาไม่ได้ห้ามหายใจนะ
เป็นอัตโนมัติทุกคน
เป็นทุกคน มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาแล้ว
พัสดุมาส่งครับ
ผลงานของเรา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาดินั่ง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 ไฮ มาแล้ว
อุ้ยซอฟจับระวังนะ
จริง ข้างในเป็นโมเดลที่เราใช้เวลารอกันมานานไหมโดยรวมๆก็
สัปดาห์กว่า
โอ้ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะเฮ้ยมาแล้วนี่ครับครับ
ๆมันเห็นเลยปะอันนี้เหมือนเปิดกล่องสุ่มเลย
โอ้เหมือนเปิดกล่องสุ่มเลยอะเจนเจนว้าวนี่เลยมีโบรชัวร์มาด้วยนะคะใครอยากไปทำก็ทำได้เลยนะจ๊ะอ่ะเราแปะ
ให้โบชัว
QR code ให้ด้วยแคปไปพอสไปโหมีหลายกล่องมากวิชามันหนักๆมากเลยเราไม่รู้ของใครเป็นของใครเพราะฉะนั้นเราหยิบออกมาก่อนนะแล้วก็มีอันนี้หมดแล้วต้องแกะอะไรก่อนนะ
โอ้ อันนี้เหมือนกัน
เหมือนกันส่วนอันนี้ดู
แต่หนักไอเนี้ยหนัก
เบาๆ อุ้ยมี3อัน
ซอฟแต่ว่าโมเดลที่เราเห็นเราว่าคิดว่าน่าจะไม่หนักนะ
น่าจะอันนี้ไหมลองอันนี้ก่อนคือวันนั้นเนี่ยนอกกล้องอ่ะซอฟมีแอบไปทำเป็นแบบเป็นโคมไฟคริสตัลมาแยกด้วยก็เลยไม่รู้ว่า3อันเนี้ย
อ่ะลองแกะอันนี้ก่อนอยากเห็น ใช่ อันไหนคืออะไร
ใช่อันไหนคืออะไรนะคะถ้าเขาแกะนะชาบ
จัดเลย
เอาแล้วนะ1 2 3
เจนเจน
เจนเจ น
ใช่ปะ
หุยน่าจะใช่อ่ะมีรูปเราด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมีรูปด้วยเดนเดนมา2ตัว
ใช่ปะเป็นหน้าเราปะ
เอ๊ะอ๋อมีเธอกับเรามาด้วยกัน
อ๋อเรากับเธอเลย
นี่ไงเรากับเธอมาด้วยกัน
เธอกับฉันกับฉันนี่คน
ใช่แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเราไม่มั่นใจอุ้ยเขามีทำรูปไปด้วยอ่ะน่ารักอ๋อมีรูปเธอรูปเราแล้วก็มีแท่นน่าจะแท่นไว้วางกับความเป็นเทป 3M
อ๋ออ๋อ
นะคะเราขอเอาออกมาก่อนนะฮะแล้วมีอะไรชาร์จแกะนี้ให้หน่อยดิ
อ่า
What is this
หนักนะเนี่ย
มันน่าจะเป็นแท่นยืนแน่เลย
แผ่นอ่า
เป็นแท่น นี่ หรือว่าเขาไว้วางรูปหรือเปล่าเฮ้ยชาร์ปมีรูปชาร์ปด้วยนั่นน่ะ
เอ้ย เป็นไปได้นะเนี่ย
นี่มีรูปเราเจนเจนเฮ้ย รูปวันนั้นเลยที่ไปถ่ายกันมา
ใช่
ยังไงไว้วางอย่างเงี้ยหรอ
แล้วก็วางอย่างนี้
มั้งนะคิดไปเองอยู่
ซอฟหรือว่ามันคือวางอย่างนี้แล้วก็วางหุ่นตัวเองอยู่ข้างหน้า
ก็น่าจะเป็นไปได้นะใช่ไหมอุ้ยชาร์ปอันนี้หุ่นชาร์ปเราเห็นไกลๆและนี่หุ่นชาร์ปเดี๋ยวให้ชาร์ปแกะเอง
เฮ้ย
อันนี้หุ่นซอฟอุ้ยทำไมหุ่นเราเบาจัง
โอ้ยตื่นเต้น เราตัวหนักไงซอฟ
ทำไมตัวเธอโอ้ตัวเธอหนักกว่าอุ้ยตื่นเต้นนะเห็นเงาตัวเองแบบลางๆมัน
จริงเหรอเออตัวเราหนักว่ะ
silhouette แล้วมันแบบยังไงซิยังไงซิ
เฮ้ยดูดีอ่ะ
แกะแล้วนะขอดูเองก่อนได้ไหมคะคุณผู้ชมเราขอตื่นเต้นเองก่อนนะเดี๋ยวอวดให้ดูอุ้ยตื่นเต้นอ่ะว้า
เฮ้ย
วเป็นไงว้าว
ซอฟดูหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้
เฮ้ย
ยทำไมจมูกเราดูมีดั้งได้ขนาดนี้
เฮ้ยซอฟดูหล่อ
เฮ้ยเราดูมีดั้งนะเธอ ว้าวดูดั้งเราดิเฮ้ยดั้งสวยมากเลยอะชอบเบ้าหน้าหรือว่านี่คือแม่แบบถ้าฉันทำจมูก
จริงเหรอ
ฉันจะทรงนี้เลยอย่างนี้หรือเปล่ากัน
อุ้ยเราชอบรองเท้าตัวเองมาก
เนาะรองเท้า detail ดีมากเลยดูดี detail เสื้อผ้าที่ยับตามเงาการลงสีอุ้ย ใช้ได้เลยอันไหนของชาร์ปไหนดูซิของชาร์ปโอ้โหนี่เธอกับเราอยู่ด้วยกันนี่เป็นตุ๊กตา
สวัสดี
สวัสดีค่ะกล้องมันไม่มั่นใจโฟกัสดีไหมเนี่ยนี่ใช่คนหรือเปล่าเนี่ย
คนเนี่ยคนเนี่ยคนเฮ้ย
กล้องดูดิกล้องเนี่ยกล้องเลย
เนี่ยคน
พี่โฟกัสหน่อยพี่
เออ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ทำไม สันจมูกมันเข้มขนาดนั้นนะครับ
โอ้ยดูดิ ไม่สวยอะตื่นเต้น
เฮ้ย love scene ไหมเนี่ย
กระเป๋ากางเกงเธอคือแบบมันดูเธอมากนี่เธอ
ชัดเจนมาก นี่เราอยากให้ดูรองเท้าที่ชัดเจนนี่
โอ้โหรองเท้าเธอเท่มากเลยอะ
จริง
เนาะรองเท้าที่ยันดาวข้างหลังนี่มัน Converse ก็คือแบบเก็บมาด้วยนะรายละเอียดเนี่ย
ชัดมากดูดีนะครับเนี่ย
แล้วความที่เราประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ มีเส้นผมจ้าเห็นปะริ้วเป็นเส้นๆมาเลย
เออ ก็สมจริงขึ้นไปอีก
ใช่แบบริ้วเป็นเส้นๆขึ้นมาเลยนะคะ เอ๊ะแล้วอีกสองกล่องหนักๆคืออะไรสองกล่องเลยนะ
ก็ ไอ้นั้นไงว้า
นี่จะทำเป็นแบบคิชชัตเติลด้วย
อันนี้คือเรียกว่าคริสตัลใช่ไหม
ไม่มั่นใจโอ้แต่จับปุ๊บรอยนิ้วมือเราคือ เลอะ
เลอะเทอะมาก
เฮ้ยฉันดูโฮโลแกรมอ่ะเธอ
อุ้ยโฮโลแกรมล้ำๆมาเลยเห็นเครื่องในตัวเองด้วยเหรอ
โหน่ากลัวเธอเห็นตัวเองรอบตัวแล้วรู้สึกยังไงบ้างไม่เคยเห็นตัวเองได้รอบตัวอย่างนี้เลยเนาะมันจับดูแล้วมันเพลินเหมือนกันนะ
แบบดูกระจกก็ไม่ได้ฟินเท่าขนาดนี้
ใช่มันเห็นตัวเองอะ
เรารู้สึกว่าเอวเราหนาเกินไปเดี๋ยวต้องไปฟิตเนสแหละ
แล้วก็กลับมาทำหุ่นใหม่ที่เป็นแบบ before and after
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะไปหนาด้านบนแทน
จะได้เห็นว่าอะไรคะ
วันนี้ตอนนี้เลยเดี๋ยว editor ไปทำ
พูดมานี่ถามกระฟงกราฟิกถาม editor ไหมนี่เฮ้ยแล้วว่ามันเป็นแบบมันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะไม่ว่าจะทำเพื่อเก็บเป็นความทรงจำหรือว่าทำเป็นของขวัญให้เพื่อนให้
อ่ะ คนที่คุณรัก
คนที่คุณรักนะคะในโอกาสสำคัญก็ได้หรือยังไงก็ได้เฮ้ยเรารู้แล้วเราต้องทำเป็นแบบถ้าเราพาเขาไปทำไม่ได้แล้วอยากเซอร์ไพรส์เราทำเป็นแค่ส่วนหัวได้นะดูดิเขาแบบทำเป็นพวงกุญแจทำเป็นอูอะไรได้หลายแบบมากที่เราชอบมากๆเลยก็คือว่าทำเป็น
ใช่
keycap ของคีย์บอร์ดได้ด้วย
Keycap ของคีย์บอร์ดใช่เหรอเป็นรูปหัวคนนะ
นี่ keycap
แล้วก็คือแบบทำหน้าของคนที่ไม่ชอบเลยนะทำหน้าคนที่ไม่ชอบแล้วก็แบบ
enter อย่างเงี้ยอุ้ยระวังระวังระวังเฮ้ยระวังมันน่ารักมากเลยเอาเป็นว่าวันนี้ก็รู้สึก happy มากๆเพราะว่า
ครับ
คลิปนี้ใช้เวลาถ่ายกันกว่าจะวันนั้นที่เราไปถ่ายเนอะจนถึงตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์อยู่เหมือนกันน่ะคือแบบตั้งตารอคอยพัสดุให้มาส่งนะคะทางร้านส่งมาได้แบบห่อกันกระแทกมาได้ดีมากๆอย่าเผลอทำพัสดุตกเองก็พอนะคะเผื่อเป็นไอเดียให้หลายๆคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะให้ช่องซอฟปอมกดติดตามช่องซอฟปอมไว้ด้วยคอมเมนต์คุยกันนะคะว่าอยากเห็นพวกเราพาไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปค่ะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคอนเทนต์ของพวกเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ถูกต้อง มาลงแท่ง ถูกต้อง ใช่ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย roleplay ดีกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าที่มีโมเดลอ่ะเขารับทำโมเดลด้วยนะหุยจริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวไปบอกเพื่อนต่อดีกว่า
แล้วตัวเราก็น่าจมอยู่ตรงนี้นะ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอะไรว่าไงที่มีโมเดลอ่ะเขารับทำโมเดลแบบนี้ด้วยนะแบบไหนอ่ะแบบนี้ แบบไหนนะ แบบเนี้ยแล้ว ถ้าเราเอาตัวเราแบบนี้ไปทำมันจะได้เหรอ มันก็ ไม่รู้อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
เมื่อกี้นี้ไม่ใช่จบคลิปเหรอ
อ้าว
นี่ยังมีก๊อกสองแล้วเนี่ย
นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอฟปอม Channel วันนี้นะคะเราจะอยู่กับของเล่นรีวิวที่กำลังมาแรงที่สุดในโลกนี้นะคะก็คือหุ่นมีโมเดลยังไงล่ะ <laughs> อ่ะพอแล้วจบเถอะจบนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย